สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางภิกษุทั้งหลายคุณเขาซินเนรุโดยยาว84,000โยชนโยโดยกว้าง84,000โยชนโยอย่างลงในมหาสมุทร84,000โยชนโยสูงขึ้นจากผิวพื้นมหาสมุทร84,000โยชนโย ภิกษุทั้งหลายมีสมัยซึ่งล่วงไปหลายปีหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีที่ฝนไม่ตกเลยเมื่อฝนไม่ตกตลอดเวลาเท่านี้ป่าใหญ่ๆอันประกอบด้วยพีดคำพูดคำไม้ยูกยาและหญ้าทั้งหลายย่อมเฉาย่อมเหี่ยวแห้งมีอยู่ไม่ได้นี่ฉันใดภิกษุทั้งหลายสังการทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้น สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉะน,นั้นสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ฉะน,นั้นภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำนัดพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางภิกษุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งการนานไกล อาทิตย์ดวงที่สองย่อมปรากฏเมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏแม่น้ำน้อยหนองบึงทั้งหมดก็งหวดแห้งไปไม่มีอยู่นี่ฉันใดภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้นสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้นสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ฉันนั้นภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางภิกษุตั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่สามย่อมปรากฏเมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏแม่น้ำสายใหญ่ๆเช่นแม่น้ำคงคา มายุนาอาจิรวดีสารภูมหิทั้งหมดก็หัวแห้งไปไม่มีอยู่นี้ฉันใดภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้นสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้นสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ฉันนั้นภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารตั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางภิกษุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่สี่ย่อมปรากฏเมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏมหาศาสตร์ทั้งหลายอันเป็นที่เกิดแห่งแม่น้ำใหญ่หญๆเช่นแม่น้ำคงคายามุนา อาจิราวดีสารภูมิมมหาสาเหล่านั้นทั้งหมดก็งวดแห้งไปไม่มีอยู่นี่ฉันใดภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้นสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้นสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ฉันนั้นภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารตั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะปล่อยวางภิกษุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่ห้าย่อมปรากฏเมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏน้ําในมหาสมุทรอันลึกร้อยโยชน์ก็มวดลงน้ําในมหาสมุทรอันลึกสองสาสห้าห จ็ดร้อยยอดก็ม้วนลงเหลืออยู่เพียงเจ็ดชั่วต้นตาลก็มีเหลืออยู่เพียงหกห้าสี่สามสองกระทั่งหนึ่งชั่วต้นตาลก็มีม้วนลงเหลืออยู่เพียงเจ็ดชั่วบุรุษก็มีเหลืออยู่เพียงหกห้าสี่สามสองหนึ่งกระทั่งครึ่งชั่วบุรุษก็มีม้วนลงเหลืออยู่เพียงแค่สะเอวเพียงแค่เข่าเพียงแค่ข้อเท้ากระทั่งเหลืออยู่ ลึกเท่าน้ำในรอยเท้าโคในที่นั้นๆเช่นเดียวกับน้ำในรอยเท้าโคโคเมื่อฝนเม็ดใหญ่เริ่มตกในฤดูศาสตร์ลงมาในที่นั้นๆ้ิภิุษ์ทั้งหลายเพราะการปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่5น้ำในมหาสมุทรไม่มีอยู่แม้ซักว่าองคุลีเดียวนี้ฉันใด ภิกษ no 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 ุท <t> ั้งหลายสังขารทั <t> ้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้นสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้นสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ฉันนั้นภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารตั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำนัดพอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิสูุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางกล่าวโดยการล่วงไปการนานไกลอาทิตย์ดวงที่หกย่อมปรากฏเพราะความปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่หกมหาปัตพีนี้และขุนเขาสีเนรุก็มีควันขึ้นยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นเปรียบเหมือนเตาผาหม้ออันนายช่างหม้อสุมไฟแล้วย่อมมีควันขึ้นขโมยยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นฉะนั้นนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉะนั้นสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ฉะนั้นภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งการนานไกลอาทิตย์ดวงที่เจ็ดย่อมปรากฏเพราะความปรากฏแห่งดวงอาทิตย์ดวงที่เจ็ดมหาปัตพีนี้และขุนเขาสีเนรุย่อมมีไฟลุกโรงโรงมีเปลวเป็นอันเดียวกันเมื่อมหาปัตพีนี้และขุนเขาสีเนรุอันไฟเผาอยู่ไม่อยู่อย่างนี้เปลวไฟถูกลมซัดขึ้นไปจนถึงพรหมโลกภิกษุทั้งหลาย เมื่อขุนเขาสีเนรูตกไฟเผาอยู่ไม่อยู่วินาทอยู่อันกองไฟท่วมทับแล้วยอดทั้งหลายอันสูงร้อยยอดบ้างสองสามสี่ห้ารอยยอดบ้างก็พังทำลายไปพิษูุตั้งหลาย เมื่อมหาปัตตพีนี้และคุณเขาสีเนรุอันไฟเผาอยู่ไม่อยู่ขี้เท่าและขมเมาย่อมไม่ปรากฏเหมือนเมือเอ่อเนยใสหรือน้ำมันถูกเผาขี้เท่าและขมเมาย่อมไม่ปรากฏฉะนั้นนี้ฉันใดภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงฉันนั้นสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้นสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารตั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางภิกษุทั้งหลายในข้อความนั้นใครจะคิดใครจะเชื่อว่าปัตจพีนี้และขุนเขาสีในรูปจักลุกไหมจักวินาศจักสูงสิ้นไปได้นอกเสียจาก พวกมีบทอันเห็นแล้ว